การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิต ตอนที่ 1 A Close Call มีเสียงดังสนั่นดังขึ้นมา ขณะที่ประตูเหล็กขึ้นสนิมถูกเปิดออก เสียงสะท้อนของการเปิดประตูเหล็กที่ดังขึ้นเป็นเกลียวอย่างไม่หยุดยั้ง ถูกอาคารโบราณปิดกั้นไว้ หลังจากผ่านไปหลายชั่วอึดใจ ชายหนุ่มที่หลับตาอยู่ก็ถูกผู้คุมสองคนลากแขนออกมา เขาถูกลากออกมาจากด้านหลังประตู ชายหนุ่มที่กำลังหลับตาอยู่นี้ดูเหมือนจะไม่ได้หายใจแล้ว และแม้แต่แขนบางๆของเขาก็เหลือแต่เพียงหนังหุ้มกระดูก เขาสวมเสื้อผ้าขาดๆที่เปื้อนไปด้วยเลือด เห็นได้ชัดเลยว่าชายหนุ่มคนนี้ต้องผ่านความยากลำบากและความทุกข์ทรมานมามากเพียงใด ชายผอมแห้งคนนี้ถูกผู้คุมสองคนโยนลงบนพื้นจนฝุ่นฟุ้งตลบ จากนั้นเขาก็นอนแน่นิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ เจ้าเด็กนี่ไม่น่ารอดแล้วใช่ไหม ผู้คุมที่มีร่างอ้วนท้วมสมบูรณ์ถาม ขณะจ้องมองชายหนุ่มที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ผู้คุมอีกคนที่อยู่ด้านข้างก็ฮัมเพลงก็จะตอบกลับไปว่า <laughs> เจ้านี่ควรจะตายแล้วล่ะ มันบังอาจนักที่กระทำตัวหยาบคายต่อแม่นางเจียน จุดจบก็เป็นเช่นนี้แหละ ไม่เพียงแต่ตระกูลหนิงจะถูกทำลายเท่านั้น ดูเหมือนว่าตัวมันเองก็จะไม่รอดเช่นกัน มันสมควรได้รับบทเรียนนี้แล้วล่ะ แต่เท่า พูดจาดีๆหน่อย เราคือคนที่ต้องลากเจ้านี่ออกไปนะ ผู้คุมร่างอ้วนเตี้ยรีบพูดเตือน เมื่อฟังผู้คุมร่างอ้วนเตี้ยพูดแล้ว ผู้คุมแก่ๆที่มีหัวล้านก็หันไปมองคนที่นอนอยู่บนพื้น พร้อมดึงเขาขึ้นมา ในขณะนั้นเอง เสียงของผู้หญิงที่ค่อนข้างอิดโรยและอ่อนล้าก็ดังขึ้นมา พี่ชาย ข้าอยากจะพาสามีของข้าไป ผู้คุมทั้งสองที่พูดคุยกันอยู่ก็หันไปมองผู้หญิงคนนั้น เธอนั้นสวมเสื้อผ้าหยาบๆยืนอยู่ด้านข้าง แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะสวมผ้าลินินเนื้อหยาบ แต่ก็มองเห็นได้ลางๆว่าเธอมีรูปร่างดี สิ่งเดียวที่น่าผิดหวังก็คือใบหน้าของเธอนั้นเสียโฉม ผมเผ้าของเธอยุ่งเหยิง ทำให้ผู้คุมไม่ได้หลงใหลในตัวเธอเลยสักนิด ผู้คุมทั้งสองจำผู้หญิงคนนี้ได้ เธอเป็นหนึ่งในสองคนจากตระกูลหนิงที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ คนจากตระกูลหนิงทั้งหมดถูกทำลายล้าง มีเพียงพ่อบ้านแก่ๆและหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาเท่านั้นที่ยังมีชีวิตรอด หนิงเก่าเป็นพ่อบ้านของตระกูลหนิง แต่ในตอนที่บ้านของตระกูลหนิงถูกบุกโจมตี เขาก็ได้ออกเดินทางมาจากเขตปกครองชางฉินเพื่อไปทำธุระบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงรอดชีวิตมาได้ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นลูกสะใภ้ของตระกูลหนิงเท่านั้น เธอยังเป็นคู่หมั้นของชายร่างผอมที่เพิ่งถูกผู้คุมโยนออกมา เธอมีชื่อว่าจี้ลั่วเฟย เนื่องจากเธอไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เธอจึงรอดพ้นมาได้โดยไม่ได้รับอันตราย แน่นอนว่านี่ก็เป็นเพราะจี้ลั่วเฟยและตระกูลหนิงไม่ได้เกี่ยวข้องกันอย่างเป็นทางการ เหตุผลเดียวที่เธอยอมแต่งงานเข้าตระกูลหนิงก็เพราะว่าผู้นำตระกูลหนิงและตระกูลจี้เป็นเพื่อนสนิทกัน ในวัยเด็กนั้นเธอไม่ได้มีความประทับใจที่ดีต่อหนิงเฉิงเลย แต่เป็นเพราะจู่ๆตระกูลจี้ก็ล่มสลายเหลือเพียงจี้ลั่วเฟยที่เสียโฉมอยู่เบื้องหลัง ถึงกระนั้นหนิงหงฉาง ปู่ของหนิงเฉิงก็ยังคงอนุญาตให้เธอแต่งงานกับคนในตระกูลหนิง หลังจากที่หนิงเฉิงสามารถรวบรวมลมปราณได้แล้ว ทั้งสองคนก็จะได้แต่งงานกัน น่าเสียดายที่หนิงเฉิงนั้นมีความสามารถที่แย่มาก แม้เขาจะพยายามฝึกฝนมาหลายปี แต่เขาก็ไม่สามารถรวบรวมลมปราณได้ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังดูถูกเหยียดหยามรูปลักษณ์ของจี้ลั่วเฟยอีกด้วย โชคดีที่จี้ลั่วเฟยไม่มีที่ไป และยอมจำนนต่อความยากลำบากมาโดยตลอด ดังนั้นเธอจะไม่เคยมีปากมีเสียงอะไรเลย ครั้งนี้เมื่อเธอกลับมาจากสำนัก เธอก็ได้รับแจ้งว่าตระกูลหนิงถูกทำลาย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมาที่คุกแห่งนี้ เดิมทีเธออยากจะถามว่าจะสามารถปล่อยตัวหนิงเฉิงออกมาได้ไหม แต่เธอไม่คาดคิดเลยว่าหนิงเฉิงตอนนี้จะไม่มีลมหายใจ และถูกผู้คุมโยนออกมาจากคุก เมื่อเห็นสีหน้าของผู้คุมทั้งสอง จี้ลั่วเฟยก็ไม่รอช้า เธอรีบหยิบเหรียญเงินออกมาหลายสิบเหรียญและส่งมอบให้ผู้คุมทั้งสองก่อนจะพูดว่า พี่ชาย สามีของข้าก็จากไปแล้ว ได้โปรด ก็ได้ก็ได้ ลากเขาออกไป จะไปตายหาตายโหงที่ไหนก็ไปซะ ผู้คุมร่างอ้วนเตี้ยรีบหยิบเหรียญเงินมาก่อนจะโบกมือพูดอย่างเหลืออด เดิมทีแล้ว พวกเขาคือผู้ที่ต้องจัดการศพของหนิงเฉิง พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนจัดการศพให้ ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว ยังมีคนเอาเงินมาให้พวกเขาถึงที่ ข้อเสนอดีๆแบบนี้ พวกเขาจะปฏิเสธได้อย่างไรล่ะ จี้ลั่วเฟยได้ยินดังนั้น เธอจะรีบวิ่งไปรับร่างหนิงเฉิงและสะพายไว้ด้านหลัง เธอรีบเร่งเดินทางออกจากคุกทันที หลงเหลือไว้แต่เพียงฝุ่น <laughs> แม่นางจี้ลั่วเฟยคนนั้น ถ้านางไม่เสียโฉมแล้วก็นางคงจะสวยจริงๆ ผู้คุมอีกคนพูดขณะโยนเหรียญเงินในมือของเขาเล่น ไร้สาระน่า ไม่ว่ารูปร่างของจี้ลั่วเฟยจะดีหรือไม่ นางก็มาจากสำนักชางฉิงสองดารา แม้ว่านางจะน่าเกลียด แต่นางก็อยู่เหนือพวกเรา ผู้คุมร่างอ้วนเตี้ยตบไหล่ผู้คุมอีกคนที่เพิ่งพูด ก่อนจะเดินเข้ามาในเรือนจำผ่านประตูเหล็ก เสียงดังปังดังขึ้นอีกครั้ง และประตูเหล็กก็ถูกปิดลง ที่อีกด้านหนิงเสี่ยวเฉิงสัมผัสกลิ่นหอมอันน่ารื่นรมและละเอียดอ่อนได้ เมื่อเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งแรกที่เขาเห็นคือคอสีขาวสะอาดสะอ้าน ช่วงเวลาต่อมาหนิงเสี่ยวเฉิงก็สามารถสัมผัสได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแบกเขาอยู่ และกลิ่นหอมอันละเอียดอ่อนก็มาจากร่างกายของผู้หญิงคนนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในความทรงจำของเขา เทียนมู่หวานปฏิเสธเขา อารมณ์ของเขาแย่มาก และสุดท้ายเขาก็เดินขึ้นไปบนสะพานทางหลวง จากนั้นแสงสีเหลืองก็สว่างวาบขึ้นมาจากขอบฟ้า ซึ่งทำให้เขาหมดสติไป และเขาก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น นี่ฉันยังไม่ตายงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หนิงเสี่ยวเฉินครุ่นคิด มีข้อมูลมากมายหลั่งไหลเข้ามาในจิตใจของเขา และเขาก็ได้รู้ว่าเขาได้เกิดใหม่โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ทำให้หนิงเสี่ยวเฉิงรู้สึกตกใจมากที่สุดคือ ร่างกายที่เขาเกิดใหม่นั้นเป็นร่างของผู้ชายที่มีชื่อว่าหนิงเฉิง เหตุผลที่เขาตกใจมากก็เพราะว่าเดิมทีชื่อของเขาก็คือหนิงเฉิง เพียงเพราะเขาเคยฝันร้ายบ่อยๆและเห็นว่าตัวเองถูกพาไปยังสถานที่แปลกๆถูกรุมทำร้ายและถูกโยนเข้าคุก ถูกทรมานจนตาย แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ความฝันสำหรับเขา แต่หนิงเฉิงก็รู้สึกไม่ดีจนสุดท้ายเขาก็ทำการเปลี่ยนชื่อของตัวเองเป็นหนิงเสี่ยวเฉิง เขาไม่เคยคาดคิดว่าโชคชะตาจะเล่นตลก มันหมุนวนจนกลายเป็นวงกลม ชื่อของเขาก็คือหนิงเฉิง และได้เกิดใหม่ในสภาพแวดล้อมเดียวกับที่เขาเห็นในความฝัน หนิงเฉิงต้องการยกมือขึ้นเพื่อเช็ดเหงื่อเย็นๆออกจากหน้าผาก เมื่อได้เห็นผู้หญิงที่แบกเขาเอาไว้ เขาก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรจะพูดออกมา ขอโทษที ฉันไม่มีแรงเดินเลย เมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้นหันมามองเขา หนิงเฉิงก็รีบกล่าวขอโทษ การให้ผู้หญิงอุ้มเขาแบบนี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจจริงๆ ตระกูลหนิงล่มสลายแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะโชคดีพอที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ดูเหมือนว่าต่อให้หนิงเฉิงจะตายจริงๆ เธอก็ยังคงรักษาความสงบเช่นนี้เอาไว้ได้ หนิงเฉิงเงียบไป ตอนนี้เขาได้จัดเรียงความทรงจำที่กระจัดกระจายบางส่วนใหม่ สุดท้ายเขาก็กลับมาถูกเรียกว่าหนิงเฉิงอีกครั้ง เขาเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลหนิงในเขตปกครองชางฉิง ตระกูลหนิงนั้นเป็นตระกูลขุนนางขนาดกลางในเขตปกครองชางฉิง แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็มีสมาชิกในตระกูลน้อยเกินไป ในตอนที่หนิงเฉิงยังเด็ก พ่อแม่ของหนิงเฉิงก็ออกไปค้นหาสมบัติ แต่พวกเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย หนิงเฉิงจะต้องอยู่อาศัยกับปู่ของเขา หนิงหงฉาง และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในเมืองฉางหลี่ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเขตปกครองชางฉิง แม้ว่าคฤหาสน์ของตระกูลหนิงจะใหญ่ แต่ก็มีคนไม่มากนักที่อาศัยอยู่ในนั้น แน่นอนว่าหนิงเฉิงได้กลายเป็นผู้ดูแลคฤหาสน์ เพราะหนิงหงฉางนั้นเป็นคนที่เอาใจหลานอย่างมาก หนิงเฉิงนั้นทำสิ่งเลวร้ายทุกอย่างในเมืองฉางหลี่ และหนิงหงฉางก็จะเป็นคนตามเช็ดตามล้างให้ เมืองฉางหลี่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยญาติของราชวงศ์ แม้ว่าหนิงหงเฉิงจะเป็นหนังผู้อาวุโสในเขตปกครองชางฉิง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับญาติของราชวงศ์เหล่านี้แล้ว เขาก็มีสถานะที่ต่ำต้อยกว่า ในที่สุดวันหนึ่ง แม้แต่เขาก็ไม่สามารถจัดการปัญหาให้กับหนิงเฉิงได้ หนิงเฉิงได้ทำเรื่องเลวร้าย ถึงขนาดทำให้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของตระกูลเจียนขุ่นเคือง เธอคนนั้นมีชื่อว่าเจียนซูจี้ ไม่ต้องพูดถึงตระกูลของซูจี้ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แม้แต่คู่หมั้นของเจียนซูจี้อย่างชิวหญิงกวง คนจากตระกูลหญิงก็ไม่กล้ายั่วยุด้วยแล้ว หนิงเฉิงคิดถึงเรื่องนี้และถอนหายใจออกมา แน่นอนว่าผลของการกระทำครั้งนี้ทำให้เขาถูกขังและถูกทรมานในคุก ปู่ของเขาหนิงหงฉางพยายามจะปกป้องเขาเต็มที่ทำให้ความสัมพันธ์และความมั่งคั่งของตระกูลหนิงหมดลง และผลที่ตามมาคือไม่เพียงแต่ปู่จะไม่สามารถช่วยได้เท่านั้น ตรงกันข้ามตระกูลหนิงทั้งหมดก็ซวยไปด้วย เขาได้ยินข่าวนี้จากปากของผู้คุมว่าตระกูลหนิงถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเพราะเขา หลังจากที่หนิงเฉิงทำความเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เขาก็ถอนหายใจออกมา โลกนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะที่นี่ผู้ที่แข็งแกร่งย่อมถูกต้องเสมอ คนที่ชนะจะเป็นคนที่บันทึกประวัติศาสตร์ ผู้แพ้ไม่สามารถทำอะไรได้ และได้แต่ยอมรับชะตากรรม และกลายเป็นตัวร้ายในสังคม ในขณะเดียวกัน เขาก็เข้าใจได้ว่า ผู้หญิงที่อุ้มเขาไว้บนหลังนั้นคือใคร ผู้หญิงที่มีใบหน้าเสียโฉมคนนี้คือคู่หมั้นของเขา จี้ลั่วเฟย เธอนั้นเป็นหญิงสาวสู้ชีวิตที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อเรื่องอะไร ตระกูลจี้เป็นคนต่างถิ่นในเขตปกครองชางฉิง เนื่องจากปู่ของหนิงเฉิงและจี้ลั่วเฟยนั้นสนิทกัน พวกเขาจึงพาหนิงเฉิงและจี้ลั่วเฟยมาพบกันบ่อยๆ ต่อมาตระกูลจี้ก็ถูกทำลายด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเหลือแต่เพียงจี้ลั่วเฟยที่เสียโฉม แต่ปู่ของหนิงเฉิงก็ต้องการให้จี้ลั่วเฟยมีบ้านที่ดี เมื่อหนิงเฉิงสามารถบ่มเพาะลมปราณได้เมื่อไหร่ เขาก็จะให้ทั้งสองคนนั้นหมั้นกันทันที